ยังไม่ได้เปิดนะ นี่เริ่มได้แล้ว สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งก่อนอื่นก็มาดูความหมายของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมก่อน ซึ่งฉบับราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายไว้ว่าหมายถึงการที่ระบบสังคม กระบวนการแบบอย่างหรือรูปแบบทางสังคม เช่น ระบบครอบครัว ระบอบการปกครองได้เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม การเปลี่ยนแปลงทางสังคมนี้อาจจะเป็นไปในทางก้าวหน้าหรือถดถอย เป็นไปอย่างถาวรหรือชั่วคราว โดยการวางแผนให้เป็นไปหรือเป็นไปเอง และที่เป็นประโยชน์หรือให้โทษก็ได้ทั้งสิ้นนะคะ สรุปการเปลี่ยนแปลงทางสังคมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับโครงสร้างของสังคมนั้นๆ อันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางสังคม หรือการกระทำทางสังคมทำให้ความสัมพันธ์ทางสังคมเกิดความแตกต่างกันในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง เช่นการเปลี่ยนแปลงจากครอบครัวขยายกลายเป็นครอบครัวเดี่ยว ส่วนความหมายของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวัฒนธรรมของประชาชาติหนึ่งหนึ่งทั้งวัฒนธรรมทางวัตถุและวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ แต่อัตราการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมทั้งสองประเภทนี้ไม่เท่ากัน โดยทั่วไปวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุจะเปลี่ยนแปลงช้ากว่า นอกจากนั้นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติหรือโดยการวางแผนก็ได้ สรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับระเบียบวิธีการปฏิบัติในสังคม ทั้งสิ่งที่เป็นวัตถุอันได้แก่เทคโนโลยีหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ และสิ่งที่ไม่เป็นวัตถุอันได้แก่จารีตประเพณีค่านิยมกฎหมายและศาสนา เราจะเห็นว่าวัตถุมักจะได้รับการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ เทคโนโลยีต่างๆ แต่ความเชื่อประเพณียังคงได้รับการเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางสังคมกับการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงมีผลทำให้ความสัมพันธ์ของคนในสังคมและระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติของสังคมมีความแตกต่างกัน ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ก็ย่อมทำให้วัฒนธรรมของสังคมแห่งนั้นเปลี่ยนแปลงไปด้วย และเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมควบคู่ไปด้วย ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมหนึ่ง หรือในวัฒนธรรมหนึ่งเป็นไปอย่างรวดเร็วและสม่ำเสมอ สอง การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นในลักษณะลูกโซ่ คือมีผลต่อเนื่องกันไป เมื่อเป็นเช่นนี้ผลจากการเปลี่ยนแปลงก็มีแนวโน้มที่จะขยายออกไปในบริเวณกว้างหรือแผ่ออกไปทั่วโลก สาม การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทุกสถานที่และมีความสำคัญต่อสังคมและวัฒนธรรมนั้นๆ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านอื่นๆติดตามมา สี่ การเปลี่ยนแปลงสมัยปัจจุบันเป็นผลมาจากการวางแผนเอาไว้ กับการเลิกใช้กระบวนการบางอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ห้า การเปลี่ยนแปลงมีผลกระทบกระเทือนถึงประสบการณ์ของปัจเจกบุคคล และหน้าที่ทางสังคมอย่างกว้างขวาง มาดูรูปแบบการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมบ้างนะคะ หนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงแบบวัฏจักร ก็คือจะเป็นหมุนเวียนหรือวงกลมสลับกับความเจริญรุ่งเรืองกับความเสื่อมถอย เช่นอาณาจักรบางอาณาจักรเคยมีอำนาจยิ่งใหญ่แล้วค่อยๆหมดอำนาจลงแล้วกลับฟื้นฟูรุ่งเรืองได้อีก เช่น อียิปต์ จีน อินเดีย กรีก โรมัน สเปน และอังกฤษ เป็นต้นนะคะ หรือหมุนเวียนกันขึ้นครองอำนาจระหว่างกลุ่มชนชั้น ประเภทอนุรักษ์นิยมกับกลุ่มหัวก้าวหน้า สอง การเปลี่ยนแปลงแบบวิวัฒนาการ คือสังคมและวัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงไปสู่ความก้าวหน้าและความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เช่น จากสังคมดั้งเดิมเป็นสังคมสมัยใหม่ จากสังคมชนบทเป็นสังคมเมือง จากสังคมเกษตรกรรมเป็นสังคมอุตสาหกรรม จากสังคมเทวนิยมเป็นสังคม แบบวิทยาศาสตร์ เช่น ที่ภูทับเบิกนะคะ เมื่อ หก ปีที่แล้วตั้งแต่ปี ห้าสอง ยังเป็นสังคมเกษตรกรรม ปัจจุบันนี้กลายเป็นสังคมการท่องเที่ยวนะคะ สาเหตุการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม หนึ่ง ก็คือการสั่งสมทางวัฒนธรรม หมายถึงการที่หน่วยต่างๆของสังคมได้สั่งสมวัฒนธรรมติดต่อกันเป็นเวลานาน เช่นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เป็นเหตุให้วิทยาศาสตร์ในทวีปยุโรปเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ โดยอย่างยิ่งทางด้านเทคโนโลยีที่ทำให้สังคมปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปอย่างเดิม อย่างมากมาย สอง ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวัฒนธรรมอื่น และการรับการถ่ายทอดทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะสังคมที่อยู่ใกล้ชิดกัน โอกาสที่จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันมีมากขึ้น เช่น สังคมไทยที่อยู่ใกล้ชิดกับสังคมจีน ไทยก็จะรับเอาวัฒนธรรมจีนมาด้วยนะคะ หรือคนจีนที่มาอพยพมาอยู่เมืองไทยก็นำวัฒนธรรมของตนเองมา ทำให้คนไทยได้รับวัฒนธรรมจีนไปด้วย หรือแถวภาคใต้ของไทยที่ได้รับวัฒนธรรมจากมาเลเซียนะคะ หรือวัฒนธรรมอินเดีย สาม การติดต่อกับวัฒนธรรมอื่นโดยตรง คือการที่บุคคลในสังคมได้ติดต่อกับบุคคลในอีกสังคมหนึ่ง ทำให้บุคคลนั้นได้เรียนรู้สิ่งใหม่ แนวคิดใหม่ และนำไปสู่สังคมของตน เช่น คนไทยในต่างประเทศ หรือคนต่างประเทศมาเที่ยวประเทศไทย ก็จะมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม อันเป็นเหตุทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมวัฒนธรรม ยกตัวอย่างเรื่องอาหารการกินนะคะ เราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็ไปซื้ออาหารต่างประเทศมา แล้วก็ปรับปรุงให้เป็นสูตรของประเทศไทย หรือมาทำ มาผลิตขายจำหน่ายในประเทศไทย เปิดร้านเช่น เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเกาหลีในประเทศไทยนะคะ หรือเปิดร้านอาหารไทยทั่วโลก อย่างนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ เช่น ที่ตั้งภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เช่น การเกิดภัยพิบัตินะคะ สึนามิ แผ่นดินไหว ก็จะทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมขึ้นได้นะคะ โดยการย้ายถิ่นฐานที่ตั้ง ปัจจัยทางประชากร การเปลี่ยนแปลงทางคุณภาพขนาดของประชากร การเพิ่มการลดประชากร การย้ายถิ่น การเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนของเพศชายและเพศหญิง อัตราส่วนของคนหนุ่มและคนสูงอายุ ซึ่งเพิ่มภาระภาวะทางประชากรจะมีผลสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงในการจัดระเบียบทางสังคม การเปลี่ยนแปลงด้านขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ เช่นการ เมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้นก็จะมีการย้ายถิ่นมากขึ้น แล้วก็ส่งผลต่อรูปแบบวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป หก การปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ กิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่นการผลิต การบริโภค การจำหน่าย การแบ่งปันผลประโยชน์ ทั้งระบบเศรษฐกิจและโครงสร้างทางเศรษฐกิจมีผลอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม ก็คือสังคมและวัฒนธรรมจะเปลี่ยนแปลงไปตามปัจจัยทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เช่น การที่เรามีทุนเยอะ เราก็อาจจะ ขยับขยายสร้างบ้านเรือนหรือย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า ส่งผลให้วัฒนธรรมของเราก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยตามถิ่นฐานที่เราย้ายไปอยู่นะคะ